อืมสวัสดีครับผม วันนี้ เช้าวันหยุดนะครับ ผมวันนี้ก็มาล้างจานคือเก่า นะครับ เมื่อคืนนี้ ลูกมาเยี่ยมพ่อแม่ก็ดีใจครับ เพราะลูกจากไป นี่ครับผมสิ่งที่ได้ ลูกจากไปใครล้างจาน ใครล้างจานครับ ใครล้างจานครับ พ่อมึงไง
ไม่ต้องถึงร้อยหรอกครับ ข้าคนเดียวก็ไหว
Tutup pintu, tutup jendela, karena ni lagu boleh bikin kaprok talinga. Sampai senggol mata cabut.
ครับผมก็มาพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเนาะ พ่อบ้านได้ล้างจานกันแล้วครับมื้อนี้ครับลูกมาเยี่ยมเมื่อคืนนะครับจานก็สิหลายเป็นพิเศษครับผมก็สิเป็นผมนี่แหละครับล้างจานครับบ่าวแทนชายสายฮานะครับ ผมรับหน้าที่พ่อบ้านใจกล้าล้างจานนะครับ ผมวันนี้ก็ให้ล้างจานให้พ่อเป็นคอนเทนต์เป็นพ่อเลยความหมายก็คือเออครับจักยามใดจะสิล้างแล้วนะครับคำถามนี่ครับผมก็ เวลาตั้งใจก็ตั้งใจล้างนะครับเนาะนี่ครับผมก็มีหลายมุมนะครับมาให้เบิ่งเนาะ เบิ่งสีหน้าท่าทางในความล้างจานในความคล่องแคล่วมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ เพื่อให้จานทุกใบสะอาดเอี่ยมอ่องนี่ครับผมจานน้อยจานเนี่ยนะครับบ่ผ่านเรดาร์ในการ ล้างถ้วยล้างจานไปเด้อครับเด้ออันใดมันก็ยังอ่ามันมีความมันแล้วก็มาย้ำเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ผมนี่ล้างให้หมดเลยนะครับ ไม่เหลือแม้แต่ใบเดียวนะครับ ผม ผมก็จะทำพื้นที่ทุกอย่างทุกตารางมิลลิเมตรนะครับ ให้สะอาดเอี่ยมอ่องนะครับ ผม นอกจากถ้วยจานแล้วมีดพร้าหรือว่าสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับ ผมจะไม่ให้อยู่ในซิงค์เลยเด็ดขาดนะครับ ผม นี่ฮะผมล้างจานให้เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วทำการ นะครับ ตักเศษอาหารออกจากซิงค์นะครับแล้วก็ล้างซิงค์ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ดูศึกษาดูงานกับ ภรรยามานานเยอะหลายปีอยู่ครับผมนะครับในการล้างถ้วยล้างจานเนาะ เราก็ต้องทำให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญพื้นข้างล่างก็จะห้ามเปียกนะครับ ผมนางซีเรียสมากนี่ครับ
เมื่อคืนนี้ก็ลูกหลานมาเยี่ยมเนาะแล้วก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีเนาะลูกหลานก็เหมือนแขกแขกก็เหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนหลานก็เหมือนลูกนะครับผมก็ล้างถ้วยล้างจาน
แก้วมารีไซเคิลครับแก้วเต่าบินนะครับ ผมอ่าตรงนี้มันค่อนข้างหนาแล้วก็มีลวดลายแล้วก็เก็บไว้นะครับ ผมเป็นการรีไซเคิลอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็ล้างจานนะครับ ผมที่เหลือนะครับ มันจริงๆมันมีสามกะละมังนะจาน ครับ ผมล้างในอ่างแล้วหนึ่งกะละมังแล้วครับ แล้วก็อยู่ตรงพื้นอีกสองกะละมังผมก็เก็บขึ้นมาล้างให้หมดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมล้างให้สะอาดล้างกะละมังชิ้นใหญ่ ครับเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็ ครับผมก็หาที่วางที่เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้สั่งชั้นมาเนาะแล้วก็ทำความสะอาดซิงค์นะครับทำความสะอาดซิงค์แล้วก็ล้าง ถ้วยจานทีละใบนะครับ ผมล้างทีละใบทีละใบเสร็จแล้วก็เอาแก้วเต่าบินไปเก็บไว้ที่นะครับ ผม ที่เหลือก็ เก็บไว้ที่ที่เขาทางนะครับ ตามความเหมาะสมที่จะเป็นว่ามันจะอยู่ตรงไหนที่ไหนหมวดหมู่ของมันเนาะ ครับผมเสร็จแล้วเราก็ไปเอา นะครับ กระทะมาล้างนะครับ ผมกระทะเอยกระชอนเอย นะครับ เก็บตกสิ่งนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมกระทะ นะครับ ที่มันมีน้ำมันตรวจสอบว่าตรงไหนที่ว่า อ่าเป็นถ้วยเป็นจานเป็นหม้อเป็นกระทะล้างให้เรียบร้อยครับไม่ต้องมาล้างอีกหลายรอบเนาะ ทำงานคนเดียวให้มันเสร็จเรียบร้อย แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะครับ ผมนะจานนะครับที่ รอง นะครับ ทอดปูทอดปลานะครับ ผมหรือว่าทอดเนื้อทอดอะไรมีจะมีเศษคราบน้ำมัน แล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับล้างซิงค์ให้เรียบร้อย